ค่ะตอนนี้ก็เที่ยงคืนจะตีหนึ่งแล้วอะ อ่ะ ก่อนจะนอนก็เลย ต้องบำรุงดูแลตัวเองนิดนึงนะคะช่วงนี้นอนดึกมาก นี่แหละ พอกหน้า หนาๆลงมา พอกเลยนะคะหนาๆดึกก็ดึกง่วงก็ง่วง ต้องมาพอกหน้า มันช่วยจริงๆนะ คือปกติเป็นคนแพ้อะไรง่ายนะแต่ใช้นี้แล้วไม่แพ้ว่ะโอเค นี่ตื่นมาน่าจะได้ไม่โทรม เออและที่สำคัญสิวที่อักเสบ ตื่นมามันมันยุบว่ะ อันนี้เรื่องจริง พอกเลยนะหนาๆนี่แหละ แล้วเราก็จะทิ้งเอาไว้ถึงตอนเช้า สภาพน่าจะ ถ้าตื่นเช้ามานะที่สังเกตที่แอนสังเกตเห็นเลยนะ มันก็จะ เออหน้ามันสดใสขึ้นอะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แล้วสิวที่มันอักเสบมันก็ยุบลงด้วย แล้วก็ไม่แพ้ที่สำคัญ ก็โอเคอะ เผื่อใครอยากจะลองใช้ดูเออถึงบอกนี่ ของอินนี่ นะครับผม นี่ ลองใช้ดูเด้อใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็โอนะไปแล้วนอนแล้วไม่ไหวตีหนึ่งแล้ว เออแบบนี้นะ